ใน สมัยก่อนเนี่ย มีแพ้ท้องแปลกๆแพ้ท้อง อยากจะกินอาหารในราชวัง ใครเคยแพ้ขนาดนั้นไหม ไม่มีนะลำบาก ลำบากจริงๆพ่อก็ไอ้พ่อสามีเนี่ยนะก็บอกทำไมเธอแพ้ท้องอะไรอย่างนี้ฉันจะไปหาได้ยังไงก็มันแพ้อย่างเงี้ยอยากจะกินอยากจะกิน ถ้าไม่กินมันไม่มีความสุขนะแล้วก็ไม่มีความสุขกันทั้งครอบครัวเลยนะแม่ก็ไม่มีความสุขพ่อไม่มีความสุข ทำไงดี เห็นพระท่านก็ไปบิณฑบาต เห็นพระไปบิณฑบาตในวัง งั้นเราก็ปลอมตัวโกนหัวหน่อยนึง เดี๋ยวนี้ง่ายนะทรง skinhead เนี่ยฮิตใช่ไหม ไม่ยากสมัยก่อนนะโกนหัวเลย ห่มจีวร หาบาตรสักใบหนึ่งไป ไปบิณฑบาต อยากได้อาหารในวัง เพื่อให้ภรรยากิน เพื่อให้หายจากการแพ้ท้อง ไปบิณ กลัวเขาจับได้ กลัวเขาจับได้ว่าเป็นพระปลอม เดินสำรวม ไม่อย่างสบตาพระราชากลัวจับได้ เหลือบตาลงต่ำสำรวมมากเลย พระราชาใส่มาดีใจนะใจเต้นตึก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 ดีใจแต่ไม่กล้าแสดงออกกลัวจับได้กลัวถูกจับได้เดินไปต๊อบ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 ไปเรื่อยๆพระราชาสังเกตดูโอ้โหองค์นี้สำรวมมากเลย ไม่เคยเห็นใครสำรวมเท่านี้เลย สงสัยว่าท่านเนี่ยจะต้องสำเร็จมรรคผลขั้นใดขั้นหนึ่งแน่ๆเลย อมาตย์ ไปดูตามไปดูทีสิ ท่านองค์นี้เนี่ยอยู่ที่ไหน เป็นเทพหรือเป็นพรหมหรือเป็นคน หรือเป็นพญานาค ถ้าเป็นพญานาคนะ หายไปแล้วพ้นจาก กำแพงวังแล้วเนี่ย ท่านคงจะมุดลงดิน ทำไมมุดลงดินไม่รู้นะ มีบาดาลอยู่ข้างล่างใช่ไหม ถ้าเป็นเทวดานะ คงจะเหาะขึ้นไป แต่ถ้าเป็น พระเป็นคนปกติก็คงจะเดินไปเรื่อยๆช่วยดูที ช่วยดูที ประมาก็ตามไปดูสะกดรอยตาม สะกดรอยตามไปปรากฏว่าพระองค์นั้นก็ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ด้วยความสำรวมตัวเองไม่รู้หรอกว่ามีใครเดินตาม กลัวอยู่แต่ว่าเขาจะรู้ไหมว่าเราเป็นพระปลอม ก็ค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปเรื่อยๆย่องไปย่องไปจนถึง พ้น เขตประตูวัง ดีใจ ได้แล้วอาหารสำหรับเมีย อาหารชาววังจะไปให้เมียกิน ดีใจ ถอดจีวรทิ้งแขวนเอาไว้ที่ต้นไม้แล้วก็ เอาบาตรเดินกลับบ้านรีบวิ่งด้วยนะปุ๊บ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 ใครจะเอาจีวรไปใช้ต่อก็ช่างไม่เป็นไร อมาตย์มาเห็นแล้วโอ้ ทำไงดีเนี่ยเราจะไปรายงาน พระราชายังไงดี ก็เลยกลับไปหาพระราชาพระราชาถามเป็นยังไง พระองค์นั้นไปทางไหนมุดดินหรือว่าเหาะไปหรือว่าเดินไปเฉยๆอมาตย์บอกว่า พระรูปนั้น พอออกไปแล้ว จีวร หายไปเลย คือจีวรน่ะหายจากตัวเขา จีวรหายวับไปเลย ไม่เห็นอีกเลย แล้วก็ไปเลยหายไปเลยไม่ได้โกหกนะ ไม่ได้บอกว่ามุดดินไม่ได้บอกว่าเหาะไป แต่บอกว่าจีวรเนี่ยหายไปคือเปลื้องจีวรทิ้งไปเลย แต่ไม่ได้อธิบายขนาดนี้บอกจีวรหายไปเลย พระราชาโหเหรออัศจรรย์ขนาดนั้นใช่เหรอ โหวันนี้เราได้ทำบุญกับพระดีอย่างน้อยๆเขาคงจะเป็นพระอริยะขั้นใดขั้นหนึ่งแต่น่าจะเป็นถึงขั้นอรหันต์เลยนะ บอกตัวเองนะ โอ้ดีใจมากตัวลอย เห็นจีวรได้ยินว่าจีวรลอยแล้วก็ตัวเองละลอยด้วย ดีใจทำบุญจนกระทั่งไป สวรรคต แล้วไปสวรรค์จริงๆสวรรคตคือไปสวรรค์คตะคือที่ไปสวรรค์คือ ที่ที่เทวดาไปอยู่สวรรคตคือไปสวรรค์ พอสวรรคตแล้ว พระราชาองค์นั้นเนี่ยไม่มีลูกไม่มีโอรสไม่มีธิดา เขาก็เลือก อมาตย์นั่นนะ มาเป็นพระราชา อมาตย์ที่เป็นพระราชาองค์ใหม่ก็ใส่บาตร เจอพระสำรวม มากๆอีกองค์หนึ่ง โอ้ องค์นี้เราเคยเห็นแล้ว สงสัยพระไม่ดีใส่ไปก็ตำหนิไปใส่ไปก็ตำหนิไปเนี่ยพระปลอมพระปลอมชัวร์ พระที่ สำรวม ก็บอกว่าเป็นพระปลอมพระที่ไม่สำรวมก็ไม่ศรัทธาแต่ว่าทำตาม ประเพณี ใส่บาตรไปก็ตำหนิพระไป ตายไปแล้วชาวบ้านก็เรียกว่าสวรรคต แต่จริงตกนรก เพราะว่า อาการตักบาตรเหมือนกันแต่จิตไม่มีความ เลื่อมใสไม่มีความศรัทธา ทำบุญกับพระ ปลอม ไปสวรรค์ทำบุญกับพระจริง ไปนรก โอ้ลำบากนั้นอยู่ที่ใจนะอยู่ที่ใจมีศรัทธามากน้อยแค่ไหนเวลาทำ